เดิมๆก็หล่อได้ใช้เงินเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท สวัสดีครับ วันนี้พบกับแจ็คโปรจี๊ดนะครับผมวันนี้แจ็คจะมาแนะนำนะครับแคปเตี้ย S D A สอง ประตูนะครับผมตัวโชว์ตัวนี้จะเป็นสีเงินนะครับ เราจะมีทั้งหมด สาม สีด้วยกันครับ สีขาว สีเงิน และสีเทานะครับ ตัว สองพันยี่สิบสาม นะครับผมวันนี้สำหรับใครที่บอกว่าต้องการออกรถแต่ว่ามีงบยังน้อยอยู่นะครับอยากออกรถเดิมๆได้ไหมได้นะครับผมวันนี้ใช้เงินเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับพร้อมประกันชั้นหนึ่งเลยนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ถามนะครับว่าอาชีพอะไรออกได้บ้างนะครับตอนนี้ก็จริงๆออกได้ทุกอาชีพเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรับเงินสดหรือว่าโอนผ่านบัญชีนะครับ เป็นพนักงานบริษัทข้าราชการนะครับ รับเหมาก่อสร้าง หรือว่าจะเป็นอาชีพอื่นๆค้าขายอย่างเงี้ยครับก็สามารถทำได้นะครับผมใครที่สนใจนะครับผมก็โปรโมชั่นย้ำอีกทีครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท จบทุกค่าใช้จ่ายนะครับผมไม่มีจ่ายเพิ่มแล้วนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับก็โทรมาหาแจ็คได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง แปด แปด เก้า ห้า ห้า นะครับหรือว่าจะ add ไลน์ข้อมูลติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ